ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยนะคะ หลังจากตัดไปแล้ว สี่สิบ วัน เอ่อ ครั้ง ครั้งแรกใส่สูตร สิบหก แปด แปด เอ่อ และครั้งนี้นะคะ สี่สิบ วันแล้ว เราก็จะมาเพิ่มตัวหน้าให้สูงขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้อ่าจะใส่ปุ๋ยหญ้านะครับ จะเพิ่มตัวหน้าให้สูงขึ้นจาก สิบหก แปด แปด นะครับ อันนี้ผมซื้อมาได้เมื่อเช้าเนี่ยจะเป็นสูตร สิบแปด แปด แปด แล้วจะมาบวกยูเรียนะครับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เข้าไปอีกนะครับ ในอัตราส่วนเท่าๆกันอ่าให้ดูปุ๋ยให้ดูปุ๋ยนี่นี่ปุ๋ยยูเรียทั่วๆไปก็คือเม็ดสีขาวเนาะ ขยายไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าอ่าแสงพอไหม อ่าไม่เป็นไรเอางี้ก็ได้อ่ะเนี่ยยูเรีย อ่ายูเรียทั่วๆไปนี่แหละเม็ดสีขาวเนี่ยอ่าส่วนทางนี้คือผสมเสร็จแล้ว ตัวจริงของมันเนี่ยมันจะเป็น สีเทากับสีฟ้าแล้วมีสีขาวปนนิดหน่อยแต่พอเราผสมเสร็จแล้วจะอยู่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ครับผสมเสร็จแล้วจะอยู่สูตรจะสูตรไหนอ่ามาดูทางนี้ครับ ผสมเสร็จแล้วเนี่ยดูดูตัวเลขตรงนี้นะครับอ่าพยายามวางให้ตรงกันอ่าสอนวิธีการอ่าคำนวณสูตรปุ๋ยคร่าวๆผสมเองที่บ้านนะครับ อ่า ระหว่างให้ตรงกันสิบแปดตัวหน้าเนี่ยให้ตรงกับสี่สิบหกตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือแปดตรงกับศูนย์ตัวนี้ และแปดตัวนี้ไม่รู้มองเห็นปะเห็นเนาะ
เห็นค่ะ เห็น เห็น
อ่าตรงกับเลขศูนย์ตัวนี้ วิธีการคำนวณ สมมติว่าเราผสมปุ๋ยเท่าเท่ากันเช่นเอาตักตักจากยูเรียมาห้าขันตักจากตัวนี้สิบแปด แปด แปดมาห้าขันก็คือเท่าเท่ากันนั่นแหละครับ อ่า เราก็บวกกันได้เลยครับบวกกัน สิบแปดบวกสี่สิบหกเป็น แปดบวกหกเป็นสี่ สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง
อ่าสี่มันห้า
หนึ่งบวกสี่เป็นห้าทดหนึ่งเป็นหก
เป็นหก
ก็คือ
หกสิบ
สูตรหกสิบสี่
สี่
หกสิบสี่ แปดบวกศูนย์ได้ศูนย์ แปดบวกศูนย์ได้ได้แปดได้แปด
แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด ค่ะ
อ่า
อ่า หกสิบสี่
แปด อ่าก็จะเป็นหกสิบสี่แปดแปด
หกสิบสี่แปดแปด
แต่ อ่าเนื่องจากว่ามันเป็นปุ๋ยสองกระสอบเราจะต้องหารสองเพื่อที่จะให้มันเป็นเป็นแค่หนึ่งกระสอบนะครับ
อือฮึ ค่ะ
อ่า
เราใส่แต่
เขาคือสัดส่วนในร้อยหกสิบสี่ตัวแรกหารสองได้สามสิบสอง
สามสิบสอง
แปดบวกศูนย์ได้แปดหารสองคือคือสี่ไอ้นี่ก็ก็สี่เหมือนกัน
สี่ ค่ะ เป็นสามสิบสองสี่สี่
อ่า สามสิบสองสี่สี่สรุปปุ๋ยที่เราใส่ไว้นี่คือปุ๋ยสูตรสามสิบสองสี่สี่
สามสิบสองสี่สี่
อ่าโอเคนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหว่านกันแล้ว
คือใส่ ใส่อัตราส่วนเท่ากันใช่ไหมคะเราหารสองโอเคค่ะ
อ่า อ่าต้องอัตราส่วนเท่ากัน ถ้าอัตราส่วนไม่เท่ากันก็จะมีวิธีการคำนวณอีกเอ่อตามสัดส่วนของการผสมเนาะ
อันนี้พอเอ่อ
อ่า
การคำนวณง่ายๆค่ะคำนวณปุ๋ยสูตรง่ายๆนะคะ
อ่าอ่านี่คำนวณง่ายก่อนอ่าโอเค อันนี้อันนี้ยังไม่ได้เขย่านะ
โอเคค่ะ
อันนี้เขย่าแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อ่า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหว่านกันแล้วนะ
โอเคค่ะ
อ่าเดี๋ยวอ่าอยู่วิดีโอไว้เดี๋ยวเราก็จะไปหว่านกันตรงนู้นอ่าโอเค
เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู โอเคค่ะ
ครับผม
เริ่มเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราใส่ตัวหน้าสูงขึ้นนะคะ มียูเรียมาช่วยด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ยูเรียอย่างเดียวเนี่ย ก็ควรควรจะใส่ตัวกลาง มันจะไม่มีตัวกลางและตัวตัวท้ายนะคะ ก็ควรจะเติมบ้าง เพราะว่าจะช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโต ช่วยเร่ง ช่วยเร่งการเจริญเติบโต มีการแตกหน่อ แล้วก็บำรุงลำต้นด้วยค่ะ บำรุงลำต้นและก็ใบ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านโน้นนะคะ มีปุ๋ย กำลังหว่านปุ๋ย แล้วก็ <laughs> วันนี้เห็นนก นกสวยงาม นกกำลังมาลุมหญ้าเรา แปลงหญ้าเราเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ โอเคค่ะ นกอยู่ด้านโน้น พอมาใกล้เขาก็จะขยับไปทางนู้นแล้วค่ะ ขยับหนี น่าจะได้ยินเสียงเราเดินมา เมื่อกี้ยังอยู่ตรงคันนี้อยู่เลยนะคะเนี่ย นี่ขยับไปถึงโน่นแล้วค่ะ เสียงที่ได้ยินนี่ก็จะเป็น เอ่อ เสียงที่ใช้ปั๊มขนาดเล็กจากที่ติดเครื่องตัดหญ้านะคะ เมื่อเช้า
ดูน้ำมันไปดูน้ำมันที่ใกล้หมดหรือยัง
น้ำมันใช่ไหมคะ โอเค
น้ำมันเครื่องสูบน้ำมาเดินเดินไปดูเลย
อ่า คุณพี่บอกว่าให้ไปดูเครื่องน้ำมันเครื่องสูบน้ำ ปั๊มที่ติดกับที่ติดกับเครื่องตัดหญ้าว่าหมดหรือยัง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สักครู่หนึ่ง อ่า พอมาใกล้นกขยับนกกระยางนะคะ ขยับ ขยับหนีเราไปแล้ว ไปดูน้ำมันก่อน นี่ค่ะ หมดหรือยังเอ่ย ดูแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ไล่ดู นี่ค่ะ สวยงาม ค่ะ กำลังเท ปุ๋ยใส่เครื่องอยู่ค่ะ เมื่อกี้หมดไปหนึ่งถังแล้ว จะเริ่มถังที่สองนะคะ ค่ะ อันนี้เริ่มถังสองแล้วนะคะ ค่ะ เทคนิคการให้ปุ๋ย เอ่อ บริเวณริมคะนานะคะ ริมคะนา ก็คือจะเดินบนคะนาแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะ เพื่อให้ปุ๋ยมันไม่ ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อ เดิน เดินในแปลงใช่ไหมคะ เดินในแปลงแล้วก็โรยมาเลย มันอาจจะทำให้กระทบคะนาตรงเนี้ย ปุ๋ยก็จะกระเด็น อาจทำให้เราสิ้นเปลืองเนาะ หญ้าตัวอื่นจะได้ไม่เติบโตไปด้วย ค่ะ คือเดิน เทคนิคคือเดินบนคะนา แล้วก็ค่อยๆโรยแบบนี้ค่ะ โรยตลอดทั้งทางเลย โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ